นายนพฤทธิ์ สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเชิญชวนอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นในงาน OTOP หัตถศิลป์ของดีพื้นถิ่นเมืองรุ่งอรุณสุโขทัยซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยจัดขึ้นเป็นครั้งที่2ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 12-16 กรกฎาคมนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีของเด่นจากจังหวัดสุโขทัยรวมทั้งเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและการตลาดของผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ให้รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศภายในงานประกอบด้วยการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP และ OTOP พรีเมียมของดีของเด่นจังหวัดสุโขทัยที่ยกขบวนจัดจำหน่ายถึง 50 บูธไม่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นตีนจกเครื่องทองลายโบราณเครื่องเงินโบราณรวมถึงของใช้ของฝากของที่ระลึกและสมุนไพรที่ได้รับการการันตีให้เป็นสินค้า OTOP ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานของจังหวัดสุโขทัย กิจกรรมการสาธิตและกิจกรรมนาทีทองกิจกรรมส่งเสริมการขายกิจกรรมลุ้นรับโชคทุกวันพร้อมรับชมความบันเทิงจากศิลปินชื่อดังและการแสดงพื้นถิ่นที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยให้ชมตลอดการจัดงานและมีแผนจัดงานอีก2ครั้งที่จังหวัดสงขลาและอุดรธานีเพื่อประชาสัมพันธ์ของดีของเด่นจากจังหวัดสุโขทัยไปสู่ทุกภูมิภาค